คือไม่เคยต้องมาระบำเลย แต่ด้วยความที่วันนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเปิดใช้สตูช่อง 3 ที่เปลี่ยนสถานที่ขององค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ เราก็เลยได้มาระบำถวายองค์พ่อ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นักแสดง 6 คนนะคะแบบตั้งใจมาก จริงๆทุกคนตั้งใจหมดเลย แต่ว่าพวกเรา 6 คนเป็นตัวแทนในการรำระยะเวลาถ้านับเป็นวันอ่ะพวกเรามีคิวที่ match กันอ่ะคือ 2 วัน แต่ซีริรวมเวลาซ้อมแล้วอะอายได้ซ้อมประมาณ 8 ชั่วโมง เพราะว่ามันมีการแทรกคิวกันเกิดขึ้นต้องทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบช่วงนี้คือทุกอย่างมันแน่นแน่นแน่นมากแล้วก็คือแบบการรำอะไรเป็นอะไรที่เราที่ต้องค่อนข้าง concentrate หน่อยนึงเพราะว่าเราไม่ค่อยเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แต่ inner แบบเต็มนะเมื่อกี้
ต้องสู้ต้องสู้เพราะว่าตั้งใจจริงตั้งใจจริงมาก ๆเลยแบบ ด้วยความที่เป็นการระบำแบบอินเดียมันจะต้องมีจังหวะที่มันแบบสนุกไง
สนุกแล้วทุกคนสนุกมากทุกคนสนุกมาก
และคนดูใช่ ซึ่งคนดูก็สนุกกันตามๆไปนะคะ
ใช่
ก็รู้สึกดีค่ะที่เต้นออกมา ไม่ค่อยผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดก็รู้สึกว่าเป๊ะมากเลยนะเมื่อกี้ดูอ้ยู่สวยทุกคนครับวันนี้
เอ ย โอ้โห
สุดยอด
ค่ะ
สวยงามมาก
ใช่นึกว่านักแสดงตั้งใจขนาดนี้เราก็เลยแบบว่าต้องเอามาให้ชมกันนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ